ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชวลิตรถบ้านนะเพื่อนอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะเพื่อนก็พามา battle 2คันเลย ก็คันสีดำรถปีเท่าไหร่ครับพี่
ปี 2013 ครับ
ปี 13 ราคาเปิดอยู่ที่
ตัว 4 ประตู Highlander 390,000 บาท
390,000นะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่ขาย
ครับ จะขายอยู่ที่ 350,000 บาท
350,000 บาทลดไป 40,000 คันนี้
ลดไป 40,000 เลยตัวนี้เป็น Highlander 4 ประตู โอ้โห
เกียร์ออโต้ครับหรือธรรมดาเกียร์ธรรมดาก็คือเป็น
เกียร์ธรรมดาครับผม
2,500 อยู่เนาะ
2,500
แบบนี้เลยได้ล้อใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยปี
ปี 2013 ครับ
13 แล้วก็ไฟหน้าเป็นลูกแก้วแล้วเรียบร้อยสีเดิมโครงสร้างเดิม
ใช่โปรเจคเตอร์เรียบร้อย
แล้วก็ฟิล์มใหม่เรียบร้อย แล้วก็มีพื้นปูกระบะให้นี่แบบนี้เลย
โอ้โหเบาะหนังอย่างดีเลยภายใน
นี่ ภายในแผงประตูด้านข้างเดิมกระจกไฟฟ้า4 บาน
เออ
แล้วก็เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดง
เออ
นี่แบบนี้เลยใหม่ๆผ้าหลังคาสวยกริบเลย
สวยงามเลยตัวนี้
แล้วก็พวงมาลัยเป็นออโต้เกียร์ธรรมดา 5 speed เนาะ CD ได้
ใช่ครับ
1 แผ่น แอร์เย็นเพลงเพราะแดชบอร์ดนี่สวยกริบเลย เอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เติมน้ำมันขับอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญนั้นเพื่อนที่นี่มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยก็คือเครื่องเกียร์ให้ไปเลย3
โอ้โห ครับผม
เดือนหรือ 3,000 กิโลนะ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อนนะนี่เบาะหลังนี่แทบไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะ
โอ้โห เบาะหนังอย่างดีนะสีดำดำด้ายแดงด้วย
นี่แผงประตูด้านข้าง เดิมหมดเลยภายในถือว่าสวยกริบเลย
เดิมทุกซอกเลย
ไฟเบรกดวงที่3มีให้นะอยู่ตรงนี้เลย
เออ สีสันก็เยี่ยมเลยนะ
สีดำดำดุเลยคันนี้แล้วก็สมัยนู้น
เออ
ย้อนไปเป็นเกรดตัว Z ก็คือจะมีกล้องถอยหลังให้ละเรียบร้อย
เออ
กันชนใหม่มาก
ใหม่ๆเลย
ทะเบียนไม่ต้องกลัว อยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวเราโอนให้เลย
โอนให้เรียบร้อย
ในราคานี้นะ
50,000 บาท
350,000 บาท ลดไป 40,000อะ
40,000
เนี่ยได้แบบนี้เลย
ฟรีค่าโอนค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของลงของเหลวทุกอย่างครบเลย
แล้วก็ล้างก่อนส่งมอบน้ำมันเครื่องของเหลวเราดูแลให้หมดเลยนะ โลโก้กระจกทุกอย่างเป็นอิซูซุ โรงงานหมดเลยนะนี่แผงประตูด้านข้าง
โอ้โหสวย
ฝั่งนี้ เบาะหนังสวย
เดิมเลย
ไม่มีรอย <coughs> ใช้งานเลย
ครับผม
เหลือแค่มาทดลองขับแล้วก็ดูเลขไมล์แค่นั้นเองนะเพื่อนๆนี่ทดลองขับได้
ใช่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  เออ
แล้วก็เดี๋ยวดูระบบไฟกับสตาร์ท
ใช่ครับ
ดูหน่อยนะ ภายในถือว่าโอเคคลีนเลยคันนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะอยู่ตรงนี้ละเรียบร้อย มุมกระจก ไฟหน้าเป็นลูกแก้ว โครเมียมสวยไม่มี รอยสะเก็ดหินใดๆทั้งสิ้น โอ้สวยเลยฝากระโปรงหน้า
ใหม่ๆ
ฝากระโปรงหน้าเดิมเลยแบบนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็เครื่องอีซูก็ แบบนี้เลย เดินนิ่งเงียบ เพจอีซูอยู่ครบคันหน้าเดิมสวยแก้มซ้ายนี่เลยแก้มขวาเดิม คันนี้โอเค นิ่งเลย แล้วก็ไฟติดครบนะเรียบร้อย ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอก มีครบหมดเลยเดี๋ยวเราดูไฟหลังให้นะ อันนี้ก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะ อันนี้เป็นไฟหลัง นี่ เป็น LED แล้วเรียบร้อยไฟหลังแล้วก็มีไฟเบรกติดเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยครับพี่ คันนี้ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะ ใครมองหา
ตัวไฮแลนเดอร์4 ประตู
ไฮแลนเดอร์4ประตูยกสูงคันนี้
ยอดเลย
เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ห้ามมองข้ามนะเพื่อนๆส่วนใครไม่ชอบสีดำอาจจะถูกโฉลกกับสีขาว ก็มาคันนี้
ตัวนี้ยิ่งสวยเลยตัวนี้
ขาวมุก
เป็นขาวมุกด้วยปี 2014
ปี 14 ราคาเปิดอยู่ที่
390,000
390,000 ก็คือเท่ากันเลยแต่ว่าไม่ขาย
เท่ากันเลย ไม่ขายวันนี้จะขายอยู่ที่ 350,000 โอ้โหได้แม็กใหม่
350,000 เหมือนกันก็คือลดไป 40,000 นะเพื่อนๆก็คันนี้ก็คือจะได้ไฟตัดหมอกละไฟตัดหมอกเขาอยู่ตรงนี้นี่ไม่ใช่เด็กไฟ
ยางใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้
daylight
ใช่ใช่ใช่
ไฟ daylight มันจะมาย้ายมาข้างล่างละอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นไฟลูกแก้วเรียบร้อยคันนี้ก็จะสวยสวยเลยขาวมุก
โอ้ขาวมุกเลยตัวนี้
ก็มาทดลองขับแล้วก็ดูเลขไมล์กันได้นะได้ล้อใหม่ยางใหม่ นี่ล้อใหม่ยางใหม่
ล้อใหม่เลยยางก็ใหม่
กุญแจครบแบบ4ดอกอะเต็มๆอะไม่ต้องกลัว
โอ้โหกุญแจครบเลย มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้เรียบร้อยเลยงานนี้
พื้นบุกบะเดิมมีให้กันศาสตร์อะไรทุกอย่างมีให้หมดนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้มีของแต่งไม่ใช่ของแถมของแถมก็คือล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้เรียบร้อย เกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดา5 speed CD ได้1แผ่นนะแล้วก็พวงมาลัย power
แถมหุ้
ผ้าหลังคาสวยเลย
มเบาะมา
นี่หุ้มเบาะมาแล้วเรียบร้อย ก็เบาะเป็นหนังแล้วก็หุ้มให้มันนุ่มนุ่มขึ้นกว่าเดิม นี่แบบนี้เลยแผงประตูแบบนี้เลยสวยๆ 2,500 เนาะดีเซลเทอร์โบ
ใช่ครับผม
นี่แผงประตูก็แบบนี้เลย
โอ้โห
เบาะเป็นสีดำตัดแดง
สวยๆเลย
นี่ ดำตัดแดงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ข้างหลังคาเบาะไม่มีรอยยับรอยย่นฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นภายในสวยไฟเบรกดวงที่3มีเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันเป็นเกจตัว
สวยงาม มีครบเลย
Z แล้วก็แต่ว่ารุ่นนั้นยังไม่มีกล้องถอยหลังอยู่
มันเป็นชนหลังนี้สวยงาม
กันชนใหม่กิฟ ยางอะไรถ้าไม่มีเดี๋ยวเราแถมให้มีเพียบเลยอยู่หลังบ้านแล้วก็ตัวนี้เป็น LED ละเรียบร้อย LED 2ฝั่งไฟเบรก ไฟถอยเป็นหลอดอยู่ สวยสีมุกขึ้นกล้องมากเลยนี่ฝั่งนี้
เยี่ยมเลยตัวนี้
ดูด้านนี้ให้ เป็นกุญแจแบบว่ารีโมทด้วยนะเป็นรีโมทละเรียบร้อยมีการขโมยสัญลักษณ์การขโมยให้เรียบร้อยฝั่งนี้ก็สวย ดูฝั่งนี้ด้านหลัง นี่แผงประตูด้านข้างก็เดิม สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกับสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะ ดูต่อ เป็นไฮเลนเดอร์แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกให้ละเรียบร้อย ขับไปได้อีกยาวๆ นี่ไฟ daylight ติดนะเพื่อนๆ เป็นทะเบียนขอนแก่นละเรียบร้อยคันนี้ เครื่องนิ่งเงียบเลย สตาร์ท เช้าแรกนะ นี่ไฟก็จะติดแบบนี้เลย ดูห้องเครื่องหน่อยไหมพี่ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วละเรียบร้อย มันก็จะยิง ลำแสงสีเหลืองนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะเป็นลูกแก้ว แต่ว่าลำแสงจะเป็นสีขาว เครื่องดีนะ นิ่งเลยนะเพื่อนๆ ดูความเดิม นี่
สวยเลย
เดี๋ยวเราจะมีล้างห้องเครื่องก่อนส่งมอบให้
เครื่องนิ่ง ครับ
นี่ความเดิม ให้เห็นเดิมๆก่อน แก้มด้านซ้ายนะเพื่อนๆนี่ แก้มด้านขวา นี่เลย เครื่องเดินนิ่งเงียบ smooth
อันนี้เป็นเครื่องยูโร4
ยูโร 4แล้วก็มี ABS ให้ละเรียบร้อย อย่าไปดูระบบไฟด้านหลังให้ แบตเบิดได้อยู่นะ แบตติดครบเรียบร้อย ราคานี้เราจะรวมโอนให้ด้วยนะเพื่อนๆ รอรับเล่มอยู่ที่บ้านได้เลย นี่ไฟก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูปคล้ายๆกับตัว C นะ นี่ไฟเบรกก็จะติด โอเค เรียบร้อย คันนี้สวยงามไฟติดครบ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบทุกบานนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย พร้อมใช้งานเลยคันนี้เลย ก็2คันให้เลือกสีขาวกับดำ ก็ถูกชะตาคันไหนสีไหนก็มาเลือกได้เลย ราคาเท่ากัน ประมาณนี้ ใครสนใจนะเพื่อนสามารถโทรได้ที่ 083-341-0351 ก็ติดต่อพี่ชวลิตได้ทั้ง
341 0351
ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลย ก็โปรโมชั่นนี้นะเพื่อนๆ ถือว่าดีมากนะ ก็คือ เขาเรียกว่าโอนให้ด้วยเนาะในราคานี้นะ
เอาผสมภาษีให้เรียบร้อย
แล้วก็ภาษีถ้ามุด
น้ำมันกุ้งน้ำมันเครื่องเรียบร้อย
มันขาดเกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดูแลให้ น้ำมันเครื่องดูแลให้ด้วย โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนี่